ชมที่เคารพครับวันนี้ชมรมอารยธรรมสกลนครก็ได้มาปรึกษาท่านอาจารย์นพดลชาสงวนนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอยู่ที่คณะศิลปะเนาะพูดง่ายๆว่าอยู่งานศิลปะนี่แหละมาแล้วเห็นเลยว่าเมื่อเราเจอซากจระเข้130 ล้านปี แล้วเราจะใช้ประโยชน์อะไรได้จากซาก ของ จระเข้130 ล้านปีนี้ซึ่ง ผมหรือทุกท่านผู้ชมก็ยังไม่ได้เกิดเลยไม่รู้เป็นลมเป็นแรงอยู่ที่ไหนงั้นเราเจอแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรพี่สัน
ผมมีแนวคิดอย่างนี้ครับว่าเราคุยกับท่านอาจารย์นพดลท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง pottery โดยเฉพาะ ก็เลยจะออกแบบถ้วยกาแฟที่ทำจากดินในยุคเมโสโซอิกเป็นยุคเดียวกัน
ในยุคเดียวกัน ครับ ครับ
ดินเนี่ยเราจะมาในยุค130 ล้านปีแล้วก็จะทำเป็นถ้วยกาแฟที่มีรูปจระเข้แล้วก็ชื่อว่าวารโนซูชัสสกลนครเนนซิส ดินก็เป็นยุคเดียวกัน
ใช่ครับ
จระเข้ก็เป็นยุคเดียวกัน
ครับ
คราวนี้เห็นว่าอาจารย์บอกว่าถ้าที่สุดเนี่ยจะทำเป็นกล่องด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับคือแก้วกาแฟเนี่ยถ้าเรา เอาไปใช้ก็คือกินอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำแพ็กเกจมันขึ้นมาให้มันมีความสวยงามก็คือใช้ทำเป็นใช้กล่องไม้มาทำ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะบรรจุแก้วนี้อยู่ข้างในแล้วก็
ครับ
ข้างในกันเราก็ใช้ผ้าครามจากพื้นบ้านเรามาบุนะครับเป็นกล่องไม้แล้วก็
แล้วบุครับครับ
ข้างนอกกล่องแล้วก็เลเซอร์ยิง เป็นเรื่องราวเป็น story ของ
ครับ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 
จระเข้และก็ของดินและของสกลนคร
ครับ
มันก็จะเป็นของฝากของที่ระลึกได้ด้วยใช้งานได้ด้วย
ครับ
ตะวันลาลับไป จากแนวไพรเขาภูพานสายลมผ่าน
ตรงนี้เนี่ยถ้าผมมีแขกผู้ใหญ่ ที่เคารพนับถือกันก็จะสามารถที่จะเป็นของที่ระลึกให้กับแขกผู้ใหญ่ท่านเหล่านั้นได้
ใช่ครับ
แล้วยังไม่หมดแค่ถ้วยกาแฟอาจารย์ผมมีแนวคิดว่าจะทำจอกสำหรับดื่มไวน์
ครับ
ให้เหมือนกับจอก Holy Grail ในภาพยนตร์อินเดียนาโจนที่เขาตามหากันอยู่ตั้งแต่ 2,000 ปีแล้วยังไม่พบอันนั้นอาจารย์ทำได้ไหมครับ
ครับ ด้วยรูปทรงของจอกของแก้วพวกนี้ผมว่าไม่ยากครับทำได้
ครับ
ครับจากข้อมูลที่ผมไปดูก็รูปทรงก็ใกล้เคียงแต่ว่าลักษณะฐานมันจะสูงขึ้น
ครับ
ลักษณะแก้วไวน์ฐานจะสูง
ครับ ครับ สรุปได้ว่าชมรมอารยธรรมสกลนคร เราจะเดินหน้าผลิตของที่ระลึกที่ใช้ประโยชน์ได้จริงๆเริ่มต้นจากแก้วกาแฟของ วารโนซูชัสสกลนครเนนซิสอายุ 130 ล้านปีแล้วโปรเจกต์ต่อไปจะเป็นแก้วสำหรับดื่มไวน์ที่มีรูปทรงเหมือนกับ The Holy Grail จากภาพยนตร์เรื่องอินเดียนาโจน
ครับ
ก็ต้องมอบ <laughs> ภาระให้ท่านอาจารย์นพดลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน pottery ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมก็ต้องไปทำต้นแบบมาแล้วค่อยมาสรุปรูปทรงกันอีกทีหนึ่งว่าให้มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการหรือยังนะครับ
ครับ ครับงั้นวันนี้ผมได้มานั่งคุยกับอาจารย์เรามีความหวังแล้วครับเราจะเริ่มต้นณวันนี้เป็นต้นไปครับ
แบบนี้มันต้องมิตรภาพสัญญาใจชนแก้วกันหน่อย
ครับ
เอ่อ
สัญญาครับ นี่ครับวิธีการทำ MOU ที่ไม่ต้องมีเอกสารอะไรเลยชนแก้วกันดื้อๆ
อืม
ครับ
อย่างนี้ครับ
อืมอันนี้ก็มอบต้นทุนไว้ให้อาจารย์ใช้จ่าย
ครับครับก็อาจารย์ก็แน่นอนครับการจะ
ครับ
อืม
ทำอะไรก็ต้องมีต้นทุน
อืม
เป็นเรื่องปกติครับ
ชมรมก็มอบไว้ให้อยู่
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับยินดีครับอาจารย์ครับ
สั่ง แววดังฝังใจสุไทยทอนภูพานป่าพงดงดอนงดงามงอนลอยสวงลงมา คิดถึงสกล คิดถึงหัวใจวาบวามคิดถึงทุกคืนมงยามคิดถึงเมืองงามสกลนคร